ในวิชานี้นะครับเราครั้งที่แล้วเราก็บอกแล้วว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้อง ใช้นะครับพวก e-commerce ดิจิทัลอะไรพวกนี้นะครับในการ ในเชิงธุรกิจนะครับเนื่องจากเทรนด์มันไปนะครับก็คือมันมีทั้งเรื่องของมือถือที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่องของ อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จำเป็นนะครับแล้วมันหลีกหนีไม่พ้นนะครับจำเป็นที่จะต้องนะครับ ผมก็ได้กล่าวถึงว่าอัตราการเจริญเติบโตของผู้บริโภคที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนอกจากอินเทอร์เน็ตเฉยๆเนี่ยสิ่งที่เราน่าจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดีย ซึ่ง ใน 4 ปีมานี้ตั้งแต่มี Facebook อะไรพวกนี้นะครับจริงๆเดิมทีมันมาจากไฮไฟก่อนนะประเทศไทยเราเล่นไฮไฟก่อนแต่ปัญหาของไฮไฟเนี่ย อันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราน่าจะพิจารณาคือไฮไฟเนี่ย ทีแรกมาแรงมาก คนเล่นเยอะมากนะครับแต่พอวันหนึ่งมี Facebook เกิดขึ้น นะครับ ทำไมไฮไฟหายไปอันนี้เราต้องคิดนะครับ สำหรับข้อสังเกตของผมเนี่ยเราดูง่ายๆนะมันเปรียบเทียบได้เลยนะมันเคสเดียวกันเลยนะอันแรกเราลองดูไฮไฟก่อนไฮไฟเนี่ยตอนเราเล่นน่าจะทุกท่านก็เคยเล่นนะไฮไฟที่เราเรียกว่าฮีห้าฮีห้าอะไรเนี่ยนะครับไฮไฟเนี่ยตอนแรกมีคนเข้าไปเล่นเยอะแต่ไฮไฟมีฟีเจอร์อยู่อันหนึ่งครับ คือให้เราสามารถแต่งหน้าจอเองได้ นะครับเราก็แต่งครับแต่งกันไปใหญ่เลยนะครับ พอวันหนึ่ง มี Facebook มา Facebook บอกว่าไม่ให้แต่งหน้าจอครับไม่ให้ใช้หน้าจอเนี่ยคุณจะมาใส่สีสันอะไรไม่ได้ต้องเป็นแบบ Facebook กำหนดไว้เท่านั้นนะฮะจะมาทำอย่างอื่นไม่ได้ คนที่ทำงานนะที่ทำงานหรือผู้ใหญ่หรืออะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าไฮไฟเนี่ยมันรกๆไงก็ไม่รู้นะดูยากอย่างตัวส่วนตัวเองเนี่ยเข้าไปใช้นี่รู้สึกปวดหัวดูบางทีดูไปดูของคนอื่นนี่มันอะไรไม่รู้แล้วหาปุ่มไม่เจอหาอะไรไม่เจอนะเพราะว่าถูก modify หมดเลย ในขณะที่ Facebook เนี่ย เราใช้เมนูอะไรยังไงเนี่ยมันก็ใช้แบบนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งนะมันเปรียบเหมือนกับอะไรฮะเปรียบกับ Yahoo กับ Google ในอดีตเนี่ย Yahoo เนี่ยมาแรงมากทุกคนใช้ Yahoo เต็มไปหมดเลย Yahoo เป็น เขาเรียก web portal นะ web portal ก็คือ มัน มีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะรวมนะภาษาผมเรียกเว็บจิปาถะนะมันมีทุกอย่างจิปาถะเต็มไปหมดอยากได้อะไรก็ไปหาเอาแต่ปัญหาก็คือหาไม่เจอเพราะมันเยอะ ในขณะที่ Google เนี่ยมีแค่ช่องเดียวฮะคุณอยากได้อะไรคุณพิมพ์เข้าไป ทุกคนพิมพ์เป็นทุกคนอะไรดีใส่ input อะไรอย่างที่ตัวเองอยากใช้เป็น แล้ว Google ก็ไม่มีอะไรเลยโพลนๆเลยนะฮะเว็บสะอาดสะอาดโพลนๆเลย ในขณะที่ Yahoo เนี่ย โอ้โหรกมาก มันก็คอนเซปต์เดียวกันนะ ระหว่าง Facebook กับ Hi5 Hi5 มีอะไรไม่รู้รกไปหมด หาไม่เจอ แต่ว่า Yahoo โทษทีฮะ Facebook ใช้เมนูเดิมๆ เอาง่ายๆ เอาโพลนๆอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งนะว่าเฮ้ยทำไม Yahoo กับ Google แล้วก็ Hi5 กับ Facebook นะครับว่า ทำไมอันนึงมันล่วงไปหายไปจากโลกนี้ แล้วอีกอันหนึ่งมันเกิดขึ้น แล้วก็แรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือเราต้องคำนึงถึง user นั่นเองเป็นหลักนะครับ เราอาจจะอยากตามใจให้สีสัน user ในการทำนู่นทำนี่แต่ง แต่มันเป็นคนส่วนน้อยอะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากใช้อะไรง่ายๆนะที่มันใช้ง่ายๆนะครับ จริงๆ เดี๋ยวนี้มันมีการดีไซน์ที่เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่องของการดีไซน์ว่าดีไซน์ยังไงดีไซน์ Product ของเรายังไงให้ user friendly เขาเรียก user friendly นะครับ user ใช้ง่าย easy to use อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่อยากให้มองเห็นนะแล้วนี้กลับมาที่ตัว e-commerce กับตัว digital economy ต่างๆเนี่ย นะครับ Facebook เราเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันมาแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะก็คือพวกนี้เป็นโซเชียลนะจริงๆมันมีคำอยู่ 3 คำนะโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พวกอะไรไวรัลอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีนึงแต่เอาง่ายๆก็ระหว่างโซเชียลมีเดียกับโซเชียลเน็ตเวิร์กก่อนนะครับ เบื้องต้นต้องเข้าใจคำว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กทำไมหน้านี้ถึงต้องบอกโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็น tool นะ ถ้าเรามองเนี่ยมันคือ tool ตัวหนึ่ง tool ก็คือหมายถึง มันทำให้คนเราเนี่ยสามารถ connect กันได้ คือเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเป็น tool ที่แบบทรงพลังมาก ต้องเรียกว่าอย่างนั้น ทรงพลังในแง่ไหน ทรงพลังตรงที่เขาสามารถ เครื่องมือตัวนี้มันสามารถทำให้คนเนี่ย รู้จักกันทั่วโลก ในการเชื่อมโยงแค่ 5 ทอดหมายความว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเนี่ย5ท่อนเนี่ยคุณสามารถ รู้จักคนได้ทั่วโลก แต่ละท่อนแต่ละท่อนไป อย่างสมมติผมเนี่ยไม่รู้จักโอบามาหรอก หรือไม่รู้จักทรัมป์หรอก แต่เพื่อนของเพื่อนผมเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งใน 5 ท่อนเนี่ยรู้จักกับทรัมป์แล้วผมเป็นเพื่อนต่อๆเข้าไป ดังนั้นพูดง่ายๆเลยก็คือเราสามารถแชร์อะไรก็ได้ ไม่เกิน 5 ทอดเนี่ยคนทั้งโลกสามารถ เห็นไอ้สิ่งที่เราแชร์ไปได้หมด นะมันก็เลยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่แน่นอนนะมันก็ มีข้อดีแล้วก็ ข้อด้อยหรือมีผลดีแล้วก็มีผลไม่ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ โซเชียลเน็ตเวิร์กส่วนคำว่าโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียถ้าแปลภาษาไทยเราก็เรียกสื่อผสมนะสื่อสังคมนะ media ก็คือผสมก็คือหมายถึงมันมีอะไรก็มันเป็นอะไรดีมีทั้งภาพทั้งเสียงนะฮะภาพนิ่งก็ได้ เป็นเสียงก็ได้เป็นวิดีโอได้หมดนะครับ อันนี้เราเรียกทีนี้มันไม่ใช่สื่อเฉยๆละแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้สื่อพวกนี้มันต้องขึ้นไปอยู่เป็นคอนเทนต์ที่ขึ้นไปอยู่บน โซเชียลเน็ตเวิร์ก พวกนี้เราเลยถึงเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดีย นะครับเป็นสื่อที่เรา public ออกไปทางโซเชียล มันก็เลยส่งผลกระทบอีกเช่นเดียวกันที่จะทำให้ คนรับในโลกนี้ทั่วโลกรับรู้ได้รวดเร็วมากทรงพลังเหมือนกันแต่มันมีวิธีคิดระหว่างโซเชียลเน็ตเวิร์กกับโซเชียลมีเดียเนี่ยที่มันต้องคล้องกันแล้วก็ต้องเข้าใจแยกทางกันด้วยนะครับ รู้สึกว่าของใครไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเพิ่งมามั้งเสียงเข้า